ไปที่ร้อยเอ็ดกันหน่อยครับใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังติดหลายตัว
ค่ะ เออ
คนบอกว่าเฮ้ยมันร้อนขนาดที่มันต้องติดถี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ติดถี่ไม่พอติดข้างนอก
เออ
ติดเพื่อ
พัดให้ใคร
เนี่ยฮะ
แต่ว่าพอเป็นข่าวแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าติดพัดลมถี่ขนาดนี้มันจะทำให้ยิ่งหนาวกว่าเดิมไหม
ครับ <laughs> หนาวที่หนาวที่ว่าคือคนติดและหน่วยงาน
<laughs> คนติด หน่วยงานต้องหนาวแล้วนะ
เออแต่คนใช้เนี่ยเขาบอกเออมันมันจะได้หรือเปล่าหรือถ้าเปิดพร้อมกันเนี่ยมันจะกลายเป็นพายุไหมล่ะมันติดทีขนาดนั้นเนี่ย
เฮ้ย เออ แล้วประเด็นคืองบประมาณเป็นแสน
อ่ามันถูกที่ถูกทางหรือเปล่าแล้วข้างในอ่ะที่มันควรจะติดอ่ะอยู่ไหน
ค่ะ
ติดหรือเปล่านะครับปรากฏล่าสุดรื้อแล้วจ้า
ค่ะ
คนก็แซวอีก
ไวเนาะ
เอ้ารื้อเนี่ยก็ต้องมีงบในการรื้อด้วยไหม
เออใช่ เอานี่นี่พอเป็นข่าวปุ๊บหายไปแล้ว
เนี่ยฮะ
ลื้อแล้ว
โอ้โหคนวิจารณ์สนั่นโลกโซเชียลเลยนะครับเรื่องนี้ทางคุณลำพันธ์เศรษโถครับปลัดเทศบาลตำบลสุวรรณภูมิที่จังหวัดร้อยเอ็ดสั่งให้รื้อพัดลมเพดานขนาด สิบหก นิ้วที่ติดเรียงกันเป็นตับ หกสิบเก้า ตัวหน้าอาคารโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะครับเพื่อรอให้คณะกรรมการตรวจการจ้างมาตรวจวัสดุก่อนว่าถูกต้องหรือไม่ แล้วถึงจะชี้จุดให้ติดตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยทางปลัดชี้แจงแบบนี้ครับเป็นการเข้าใจผิดของพนักงานของบริษัทรับเหมาก่อสร้างครับที่ติดตั้งพัดลมไม่เป็นไปตามความน่าจะเป็น ไอ้ตอนติดเนี่ยเอาตรงๆนะอยากจะถามผู้รับเหมาเหมือนกันว่าตอนติดคุณ คุณใช้อะไรคิดน่ะถึงติดแบบนี้นะฮะ
คือโดยอันนี้แบบเราไม่ได้มีความรู้เชี่ยวชาญอะไรเราก็มองได้ด้วยตาเปล่าว่ามันมันผิดปกติไป
เออ ใช่ไหมฮะ
จาก วิจารณญาณทั่วไปของ ยิ่งคนมีอาชีพรับเหมาอ่ะ
แล้วคุณเป็นผู้รับเหมาอ่ะ
เออ
ถามจริงๆคุณเคยติดพัดลมอย่างนี้เหรอ
ถ้าแบบ ถ้าแบบไม่ได้เป็นช่างไม่ได้เป็นผู้รับเหมาอาจจะติดไปโดยไม่มีความรู้
อ่ารู้เท่าไม่ถึงการ
มันมีเยอะกว่าติดให้มันครบไปหรือเปล่า
แต่อันนี้คุณเป็นผู้รับเหมานะ
อืม
คุณติดแบบนี้
หรือสัญญาเนี่ยมันระบุไหมว่าเฮ้ยเจ็ดสิบสองตัวเนี่ยมันควรจะติดห่างกันแค่ไหนในพื้นที่ไหนบ้างอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปคุยกันยังไง
แหม เออ เนี่ยฮะแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรปลัดก็บอกว่าเป็นความเข้าใจผิดของผู้รับเหมานะครับซึ่งผู้รับเหมาเนี่ยเขาได้รับการว่าจ้างนะครับ ประมูลเข้ามาก่อสร้างอาคารหลังนี้พร้อมติดตั้งพัดลมเนี่ยเจ็ดสิบสองตัวแต่ที่ติดอยู่ด้านนอกเรียงรายกันเนี่ยหกสิบเก้าตัวเหลืออยู่สามตัวยังไม่ได้ติดนี่ไม่แน่ใจนะฮะสามตัวที่ไม่ได้ติดเพราะว่ามันไม่มีที่แล้วหรือเปล่านะมันแน่นแล้วหรือเปล่าเลยยังไม่ได้ติดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทางผู้รับเหมาครับต้องนำหนังสือขอติดตั้งมาให้คณะกรรมการตรวจงานจ้างและช่างควบคุมงานมาตรวจดูวัสดุก่อนนะครับว่ามันถูกต้องหรือไม่อย่างไรจากนั้นจึงจะอนุญาตให้ติดตั้งได้แต่นี่ผู้รับเหมากลับลัดขั้นตอนครับ
ค่ะ
ส่งหนังสือขอติดตั้งมาแต่ยังไม่ได้เซ็นแต่กลับเข้าไปทำงานก่อนโดยไม่รอคณะกรรมการและช่างคุมงานมาชี้ว่าจะติดจุดไหนอะไรยังไงบ้างครับ
คือผู้รับเหมาสร้างนั่นมามาเมืองมานี่มันติดผิดในอันแบบมันไม่ได้ระบุว่าติดหม่องไหน
ครับ
แบบมันไม่ระบุแต่มันระบุว่ามันมีพัดลมติดภายในอาคาร
จะ เออเออเออ
มานี่มันเป็นดุลพินิจของช่าง
ครับ
คุมงานที่สิบอกมา
ครับ
ติดตรงไหน
เออ
ก็คือติดข้างในนี่จะติดตรงไหนแต่มันไม่ใช่ตรงนี้
ครับ เออ
เขามาแล้วเขาก็ติดเลยเดี๋ยวนี้สร้างมาเบิ้งผมเบิ้งหนึ่งท่านี่ผมเลยว่าสูไปเบิ้งสูไปแก่เด้อ
แล้ว เออ
อ่าและเห็นว่าปลัดเนี่ย
อ๋อ
มีหลายตำแหน่งเหมือนกันนะ
เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านบอกว่าโรงเรียนกระดิ่งทองเป็นโรงเรียนของเทศบาลตำบลสุวรรณภูมิปลัดเป็นผอ.ค่ะ
อ๋อถ้า
แต่ไม่รู้นะนี้เดี๋ยวต้องให้ชี้แจงเพจเขาว่าอย่างนี้
เออคือเท่ากับ
เห็นไหมจะทับซ้อนกันไหม
เท่ากับว่าปลัดเทศบาลกับผอ.โรงเรียนเป็นคนเดียวกัน
เป็นคนเดียวกันแล้วเรื่องของการใช้งบประมาณการบริหารโรงเรียนเนี่ยมันก็เลยจะเกิดความทับซ้อนหรือไม่อย่างไร
อ่าอันนี้เดี๋ยวรอปลัดชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แต่ว่าปลัดอะท่านก็ชี้แจงกับนักข่าวแล้วล่ะแล้วก็บอกว่าในแบบในสัญญามันก็ไม่ได้กำหนดนะว่าพัดลมจะมาติดตรงไหนมันก็เลยผิดพลาดกันไปหมด
เออแล้วเขาก็มาติดไปก่อน
ค่ะ
นะก่อนที่จะส่งมาให้ตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบโรงเรียนแห่งนี้อีกครั้งนะครับวันนี้พบว่าพัดลมที่ติดตั้งเรียงรายรอบตัวอาคารด้านนอกนี่ฮะโบเลยฮะ
อันตรธานหายไปแล้ว
ถูกถอดถูกถอดออกไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวต่อไปครับจะรอให้ทางคณะกรรมการควบคุมงานและตรวจงานจ้างเข้ามาชี้นะว่าอ่ะจะ ติดตั้งจุดไหนอย่างไรในจุดที่กำหนดไว้อ่ะเปรียบเทียบให้ดูนะฮะซ้ายขวานะครับเอาออกไปแล้วเรียบร้อยซึ่งอาคารอเนกประสงค์หลังนี้ครับมีการรับเหมาก่อสร้างทั้งโครงสร้างตัวอาคารการติดตั้งพัดลมติดตั้งเครื่องฉายโปรเจคเตอร์เครื่องเสียงภายในเพื่อใช้ในกิจกรรมของทางโรงเรียน
อาคาร หลังนี้นะครับที่ติดพัดลมเยอะๆนะครับ
และให้บริการในการประชุมอบรมสัมมนาหรือว่างานชุมชนต่างๆด้วยก็จะเห็นว่าใหม่เอี่ยมเลยฮะเห็นไหมสียังใหม่อยู่เลย
นี่นะครับจะจะติดด้านข้างอย่างนี้นะครับแล้วก็ห้องแต่งตัวห้อง
แล้วเอาตรงๆนะ ข้างในเนี่ย
control แล้วก็
คุณ
ค่ะ
ห้องน้ำนะครับ
ยังไม่ติดพัดลมเลยสักตัว
ส่วนในห้องน้ำและ
อืม
แล้วคุณคิดว่าพัดลมเจ็ดสิบสองตัวเนี่ยเขาจะติดข้างนอกหมดเลยจริงๆเหรอเอาตรงๆ
ห้อง control ห้องแต่งตัวติดถูกต้องแล้วนะครับ
เออ
แล้วข้างในคุณไม่ติดให้เขาเลยสักตัวเนี่ย
คืออยากฟังทางผู้รับเหมาอะชี้แจงหน่อยเพราะว่าเราอยากรู้ว่าข้อมูลจะตรงกันกับทางปลัดหรือเปล่า
ใช่ไหมฮะ เออ ให้มันได้ข้อมูลสองด้านเพราะว่าตอนนี้เอาพูดตรงๆนะพอปลัดบอกแบบนี้ทัวร์ก็ไปลงผู้รับเหมา
ใช่ ค่ะแล้วอันนี้เราก็อยากให้ปลัดเขาได้แบบโปร่งใสเคลียร์ไปเลยอ่ะเพราะคนจะมองไปหลายแง่มุมแล้วเนี่ยเคลียร์เรื่องงบประมาณด้วยเลยอ่ะความจำเป็นอ่ะงบประมาณราคาเนี่ยเจ็ดสิบสองตัวเป็นแสนเนี่ยมันคุ้มค่าไหม
อืมอืม ครับ
แต่แต่ทำไมถึงไปอยู่ด้านนอก
เออมันจัดซื้อจัดจ้างกันมายังไงอย่างเงี้ยค่ะเอาแบบเอาให้ลึกไปเลย
ครับ เอาให้เคลียร์
จะได้สบายใจกัน
ถูกต้องแล้วผมเชื่อว่าไม่ได้มีแต่ที่นี่นะฮะเพราะผมเห็นเพจดังเนี่ยเขาก็แฉตลอด
ค่ะ ใช่ไหมล่ะ
หลายพื้นที่หลายจังหวัดเลยใช้งบประมาณแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็ฝากตรวจสอบที่อื่นด้วย
อืม อืม ใช่ค่ะนะเราเป็นชาวบ้านในพื้นที่หรือประชาชนทั่วประเทศเนี่ยเขาก็ไม่สบายใจเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ครับ